มาดูการเยือนของท่านนายกรัฐมนตรีของประเทศสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวหรือสปป.ลาวนะครับท่านพันคำวิภาวันนะครับก็ได้มาเยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการในฐานะแขกของรัฐบาลตามคำเชิญของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับระหว่างวันที่1ถึง2มิถุนายนนะครับท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็ได้มีการกำหนดพิธีการต้อนรับและหารือข้อราชการที่ทำเนียบรัฐบาลนะครับวันที่1มิถุนายนนะครับในช่วงบ่ายแล้วก็เป็นเจ้าภาพเลี้ยงอาหารค่ำเพื่อเป็นเกียรติกับนายกรัฐมนตรีสปป.ลาวและคณะนะครับก็มีภาคเอกชนได้เดินทางมาร่วมกับท่านนี่นะครับและเป็นรู้สึกว่าการเยือนประเทศไทยเป็นครั้งแรกของท่านพันคำวิภาวันนะครับและเป็นโอกาสสำคัญอย่างยิ่งทั้งผู้นำทั้งสองประเทศได้กระชับความสัมพันธ์และกำหนดวิสัยทัศน์ ในการที่จะขับเคลื่อนความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับสปป.ลาวให้ก้าวหน้าต่อไปโดยเฉพาะอย่างยิ่งในบริบทนะครับสปป.ลาววันนี้ก็พัฒนาในเรื่องระบบขนส่งระบบรางเชื่อมจากลาวไปสู่เวียดนามไปสู่ประเทศจีนไปสู่คุนหมิงนะครับแล้วก็หลังจากสถานการณ์โควิดเพราะสปป.ลาวเพิ่งเปิดประเทศวันที่9พฤษภาคมนี้เองเนี่ยนะครับและสำคัญที่สุดก็คือในเรื่องของระบบขนส่งและก็ช่วยในเรื่องของการส่งออกไปทางประเทศจีนผลไม้เนี่ยนะครับเสริมสร้างความเข้มแข็งในการรับมือความผันผวนระหว่างสถานการณ์ทางด้านเศรษฐกิจการส่งออกของไทยและยกระดับเป็นหุ้นส่วนยุทธศาสตร์เพื่อการพัฒนาและการเจริญเติบโตการส่งเสริมสินค้าการลงทุนการส่งเสริมไปมาหาสู่กันระหว่างทั้งสองประเทศบังเอิญผมไปที่ประเทศสปป.ลาวมาซึ่งเล่าเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยคนลาวตื่นเต้นมากเลยเนี่ยนะครับจะมาเที่ยวในเมืองไทยและคนไทยก็ตื่นเต้นมากเลยที่จะไปเที่ยวที่เวียงจันทร์ไปหลวงพระบางไปวังเวียงนะครับแล้วก็ถ้าประเทศจีนเปิดเมื่อไหร่เนี่ยนะครับรถไฟความเร็วสูงของสปป.ลาวเนี่ยก็จากเวียงจันทร์ไปหลวงพระบางเพียง2ชั่วโมงหลวงพระบางไปคุนหมิงเนี่ยน่าใช้เวลาประมาณไม่เกิน6ชั่วโมงเท่านั้นเองเนี่ยนะครับก็จะทำให้การเรียกว่าสายการบินก็คงจะเรียกว่ายังบินเดินทางกันอยู่แต่จะทำให้รถไฟความเร็วสูงเนี่ยซึ่งสนุกมากเนี่ยนะครับก็จะทำให้เสริมสร้างการเชื่อมต่อรถไฟลาวจีนระบบรางและส่งเสริมเศรษฐกิจทางด้านดิจิทัลความร่วมมือด้านแรงงานการท่องเที่ยวการสาธารณสุขและการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์และการป้องปรามยาเสพติดนะครับจากประเทศสปป.ลาวเป็น landlock กลายเป็น land link ไปเรียบร้อยนะครับก็เรียกว่าเชื่อมโยงกันอย่างได้ดีแล้ววันที่2มิถุนายน ในวันพฤหัสบดีท่านนายกรัฐมนตรีท่านพันคำวิภาวันพร้อมคณะได้เดินทางไปที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องของการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีประเทศลาวถึงแม้ว่าจะมีประชากรเพียง9ล้านคนก็ถือว่ามีความเจริญเติบโตก้าวหน้าที่ได้อย่างรวดเร็วทีเดียวเนี่ยนะครับ